คงประสบการณ์ตลอด
ประสบการณ์ยังไงครับคุณเสือ
ก็ <laughs> ก็อย่างเช่นที่ลงไปครับรถคว่ำอะครับโดนรถชน
ประสบการณ์ยังไงครับ
อุบัติเหตุ
อ๋อวิดีโอล่าสุดนี่คุณเสือเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นคนขับเองเลยครับโดนเลย
ยังไงฮะเกิด
ก็คือ ผมขับรถมาปกติซ้ายสุดประมาณความเร็ว70-80ปกติครับก็ตามไปแต่วันนั้นเป็นช่วงจังหวะเว้นช่องห่างระหว่างรถ แล้วก็คือเป็นรถหกล้อหกล้อใหญ่ทหารนะครับ TMC อ่ะเขาเรียก TMC หรือเป็นหกล้อฮีโน่อ่ะ เขาวิ่งขวามาแล้วก็เขาตัดลงซ้ายเขาไม่เห็นผมเขาก็ชนผมก็เลยหมุนเลยหมุนแล้วก็ตีนกาฟาดน้ำเลย
อื
แล้วก็ลงไปเนี่ยคนเขาก็บอกว่าที่หน้าพันดารานะครับใครๆก็บอกว่า
ม
เห็นก็คือไม่ตาย ก็ต้องเจ็บหนักเพราะว่ารถมิตซูบิชิที่กระบะที่ตามตูดผมห่างมา2 เมตรเขาก็มาเรื่อยเขาก็ตามมาเขาบอกว่าเขาก็ยังพูดโอ้โหอย่างพี่เนี่ยผมว่าพี่สลบอยู่ในน้ำแล้วเพราะรถลงไปในน้ำ
คือเราขับไม่เร็วแต่ว่าคันรถบรรทุกเนี่ย
ไม่เร็ว วิ่งขวามาแล้วเขาตบลงซ้ายเขาจะเหมือนว่าคือแรงมากครับรถหมุนเลยจากหน้าไปอย่างนี้หันกลับมาอย่างนี้เลย
แรงมาก
ครับผม
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่า
ก็วิ่งมาดูก็บอกว่าถ้าไม่ตายก็ต้องเจ็บหนัก
อ
เพราะว่ากระจกหลังมันหลุดแล้วรถมันหมุนเหวี่ยงแบบมันเหวี่ยงแล้วก็มันหงาย
ืม รถลงน้ำเลยใช่ไหม
กระแทกน้ำเลยครับ
กระแทกเลยเหรอ
กระแทกเลยแต่ชนก่อนนะชนแล้วหมุน
แรง ความ ความรู้สึกเราคือแรงมากตอนนั้น
แรงมากใครๆก็ที่เขามาเขาบอกว่าแรงมากเขาบอกว่าเห็นแล้วแบบ
เป็นรถอะไรนะ
เป็นฮอนด้าครับ
อ๋อ
ฮอนด้า ซีวิก
อืมแล้วรถที่ชนน่ะรถอะไรฮะ
ก็เป็นรถหกล้อใหญ่ของทหาร รถหกล้อ
โอ้คันเบอเริ่มเลยอะนะฮะ
รถบรรทุกทหารทุกกำลังเรียงกำลังพลนะครับ
อืม
ก็เลย ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าลงออกจากรถมาตอนแรกมันพลิกเหมือนมีความรู้สึกว่ามันแวบเดียวอะ
มันเหวี่ยงหมุนเลยใช่ไหมฮะ
หมุนกลับแล้วครับแล้วรถก็ฟาดลงน้ำเหมือนจะ
กระแทกแล้วเราเจ็บอะไรมั่งครับ
ไม่เจ็บอะไรเลยก็เดินออกมากับน้องเพราะไปกับน้องสองคน
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรก็ออกมาจนเขาบอกว่าเฮ้ย ไม่เป็นไรเลยเหรอเขาบอกครับ เขาถามว่าตอนแรกคนที่เขาดูอ่ะแล้วคนอยู่ในรถไปไหนผมเนี่ยไม่เป็นไรเลยเหรอแล้วคุณขึ้นมาจากน้ำได้ไงขึ้นมาจากรถได้ไง
อืม
ก็เลยไม่เป็นไรเลยก็จับเนื้อจับตัวก็ไม่เป็นไรแล้วพี่ที่เขาตามมาเขาก็จอดลงมาดูเขาบอกว่าไม่ถ้าไม่ตายก็ต้องสลบเขากลัวแบบว่าจะจมน้ำรถ
ดูจากสภาพรถแล้วเนี่ยนะ
ใช่ครับตอนที่เขาเห็นนะเขาคือ
รถเป็นยังไงมั่งครับ
ก็รถก็ข้างหลังไปหมดก็คือคืนซากครับทำอะไรไม่ได้
ซ่อมไม่ได้เลยโอ้แรงขนาดนั้นเลย
ซ่อมไม่ได้เพราะแช่น้ำด้วยใช่แล้วลงน้ำด้วยช็อตหมดแล้วก็ข้างหลังไฟบอดี้บิดหมดเลย
โอ้โชคดีคุณเสือก็เลยคิดว่าบารมีองค์ไหนฮะที่ห้อยไป
ใช่ครับใช่ครับ องค์นี้ครับเพราะองค์นี้ผมจะห้อยติดตัวมาตลอดตั้งแต่ ตั้งแต่ ใหม่ๆครับตั้งแต่ได้มาใหม่ๆก็ได้มาจากกับพี่ต่อเนี่ยครับผมก็เลี่ยมติดตัวมาตลอด
อืม
ไม่เคยห่าง
นอกจากอุบัติเหตุครั้งล่าสุดนี้แล้ว
ก็มีส่วนมากก็จะเป็นเรื่องโชคลาภก็คือเจอขอหลวงปู่ก็ยังให้เรื่อยๆขอเรื่องในเรื่องที่เป็นไปได้ครับ เรื่องที่โอเคแบบเป็นไปได้ถูกศีลธรรมก็คือ
อืม ก็ประสบความสำเร็จตลอด
ใช่ครับ ก็ได้ตลอดเรื่องโชคลาภอุบัติเหตุไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรครับก็ให้ได้ตลอด
เริ่มแรกรู้จักหลวงพ่อย้อยได้ไงครับ
ตอนแรกเริ่มแรกรู้จักจาก ถ้ารู้จักแรกคือผมทำงานฮอนด้ามีน้องแต่นี่ออกแล้วคือถ้าเอ่ยชื่อก็คือคุณพายชุมพล เสาไห้
อ๋อพล อ่า
คือตอนแรกเขาแนะนำให้ผมเล่นแต่ผมบอกเฮ้ยผมไม่ศรัทธาผมไม่รู้จักผมก็เล่นพระเลยแต่ผมเล่นสายหลวงปู่ย้อย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่เอาหรอกไม่เอาไม่รู้จักพระอะไรก็ไม่รู้ ผมก็เลยไม่ได้เล่นกับน้อง จนวันหนึ่งไปงานแต่ง ที่ว่ามีงานแต่งแล้วคราวนี้วันที่ 2หรือวันที่1มีนาหลายปีแล้วผมก็ แล้วก็วันนั้นฝนจะตกแล้วก็เขาไปกินงานเลี้ยง
ครับ
เขาก็บอกว่าพี่ผมมีกระตุดมหาจักรพรรดิ ดอกนึงผมพกมาผมขอหลวงปู่ให้แล้ว ว่าพี่ฝนยังไงก็ไม่ตก ยังไงก็ไม่ตก
ครับแล้ว
ผมขอให้แล้วแล้วพี่อยากได้อะไรพี่ก็ขอหลวงปู่แล้วก็ชุมพลเขาก็เอามาใส่
ขอเลยเหรอ
เขา
ฝน
ขอให้ผมตอนนั้น
ครึ้มเลยใช่ไหม
มันครึ้มจะตกแล้วจะ 6
ไม่หมายความว่างานแต่งงานใคร
คืองานแต่งผม
เอาเหรอ
แล้วคือฝนมัน
น้องเขาเคยได้พูดให้ผมฟังแต่ผมไม่รู้ว่างานแต่งใคร
ไปงานแต่งผมแล้วคราวนี้คือฝนมันเริ่มมาครึ้มมาผมบอกว่าพี่ผมขอให้แล้ว
อ่า
พี่เราพี่ผมนึกในใจเฮ้ยจะบ้าแล้วฝนจะตกใครมาห้ามมา
มันครึ้มทั่วไปเลยใช่ไหมที่เขาบอกอ่ะ
อะไรได้วะ ใช่ครับวันนั้นที่ตกคือ
คือทุกงานเห็นว่าวันนั้นมีหลายงาน
ใช่ ใช่ครับแต่งานผมไม่ตก
งานเดียว
ก็คือผมมั่นใจตรงที่ว่าผม ตอนแรกผมก็ไม่เชื่ออ่ะดีกว่าไม่ทำอะไรก็จักรพรรดิก็เอาใส่กระเป๋า
ครับ
แล้วก็เลยบอกว่าอ่ะลุกก็นึกในใจหลับตาก็ยืนที่รับหน้างานรับแขกหน้าบ้านหน้างานก็อธิษฐานว่าถ้าไม่ตกจริงก็ถ้าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริง
ครับครับ
อยากให้ลูกนับถืออะไรเงี้ยเราจะนับถือหรืออะไรประเภทนี้ผมก็จำไม่ได้ก็พูดไปประมาณนี้ก็บอกว่าถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้ลูกอ่ะจัดงานเรียบร้อยส่งแขกส่งเพื่อน เก็บอะไรให้เรียบร้อยก่อนเข้านอน ก็ขอฝน ค่อยให้ตก
ให้งานผ่านลุล่วงไปด้วยดีแล้วเป็นยังไงฮะหลังจากอธิษฐาน
ใช่ครับลุล่วงไปได้ดีแล้วก็ผม พอวันที่ถามก็รับแขกเลยฝนก็ไม่ตก ก็ลืมไปเลย จนประมาณ 2:15ผมก็บอกแฟนว่า คือเก็บเครื่องดนตรีโต๊ะจีนเก็บหมดแล้วส่งเพื่อนน้องๆลูกน้องที่ทำงานกลับหมดแล้วผมก็เดินตรวจแล้วก็บอกไม่ไหวละได้นอนมา2
ครับครับ งานเรียบร้อยหมดแล้วอ่าครับ
คืนตั้งแต่ศุกร์ดิบกับวันนี้
ครับ ครับ
ก็บอกว่าอ่ะไม่ไหวละนอนเข้ามุ้งนอนเถอะ
ครับ
เข้าห้องนอนเถอะไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วตาจะปิดละ
ครับ
พอพูดแค่นั้นแหละครับฝนตก ตั้งแต่ ตี 2:15ตกหนักเลยแล้วก็เบาอยู่เงี้ยยัน6 โมงเช้า
โห
ครับผมพูดแล้วขนลุก
ตี 2ถึง6 โมงเช้า
ใช่ครับ ตี 2:15ผม
มหัศจรรย์นะเนี่ย
ใช่ครับผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยผมก็เลยบอกแฟนว่าเฮ้ย หลวงปู่ให้ศักดิ์สิทธิ์พูดแล้วขนลุก
<laughs>
ยังนึกถึงอยู่ได้เลยแล้วก็ตอนแรกก็เอ๊ะ ฟุกหรือเปล่าวะผมก็เลย ตอนนั้นผมไม่มีวัตถุมงคลเลย
ครับ
ผมก็เลย มาทำงานก็น้าต๋องชินจัง
ครับ
เดี๋ยวก็เป็นลูกค้าก็บอกน้าต๋องผมอยากได้เหรียญหลวงปู่ย้อยน้าต๋องไม่มีว่ะ
อ่า
มีอยู่เหรียญนึงเหรียญไข่เล็กแต่ว่าเป็นเหรียญที่สึกๆอ่ะพี่ให้เอง400เอาไปบูชาติดตัวไปลองดูก่อนละกัน
ครับ ครับ
ผมก็ไม่รู้จะทำไงผมก็บอกว่าการอธิษฐานหลวงปู่ถ้าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้ผมมีโชคมีลาภตามหลังเหรียญ
อื
ผมก็เลยให้ถูกหวยมีโชคมีลาภผมถูกหวย5
ม
งวด
อื
ถูก 3 งวดติด
ม สามงวดติดแล้ว
แล้วก็งวดแล้วก็อีก2 งวดก็คือจะเว้นแล้วก็เว้นถูกแล้วก็เว้นถูกรวมแล้วเป็น3
เว้นบ้าง อ๋อ
งวดติดแล้วอีก2ก็เป็น5
ครับ ครับ
แต่ช่วงนั้นก็ แต่ก็แปลกตรงว่าตอนนั้นผมเล่นแบบผมไม่มีความรู้สายนี้ผมว่าโดนซื้อเช่ามาโดนเก๊เหรียญจานเก๊โอ้หลวงปู่โดนเก๊อีกแล้ว
ตอนนั้นยังไม่เข้าชมรม
ใช่ครับตอนที่ผมไปหาพี่ต่อว่าให้พี่ต่อช่วยสอนเลยดูอะไรเงี้ยผมบอกเฮ้ย
ครับ ครับ
หลวงปู่โดนนี่แล้วครับ ไม่ไหวเลย ขอให้ถูกมีโชคมีลาภเพราะเงินที่ถูกหวยมันก็ไปเช่าพระหลวงปู่แล้วโดนเก๊ก็แบบคือโดนเก๊ก็แพงมาก
อืม
ก็หลายพันหลายหมื่นอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยบอกหลวงปู่โดนแล้ววันนี้ขอให้มีโชคมีลาภได้ไปหาดูพระแท้เอาของแท้หลวงปู่มาติดตัว
อ่าอ่า
ก็ถูกหวยอีกก็ประมาณอยู่ในนั้นแหละครับ
ครับ
แล้วก็มาเจออุบัติเหตุเจอแล้วก็ตลอด ครับผมก็อยู่นี้มาตลอด
จน ล่า องค์แรกเนี่ย
ครับ
ได้มายังไงนะฮะ
ถ้าเป็นองค์แรก
นวะหน้าเงิน
นวะเงินนี่ได้มาจากพี่ต่อครับ ตอนนั้นพี่ต่อถ้าหลายปีแล้วที่พี่ต่อเปิดประมูลในกลุ่ม
อืม ครับ ซึ่งตอนนั้นราคาก็
ตอนนั้นที่ผมได้มาก็
ไม่เท่าไหร่
ประมูลมาก็ 7,000 กว่าบาท
ซึ่งตอนนี้หาไม่ได้ละ
เกือบ 8,000 ตอนนั้นนะณตอนนั้นไม่ได้เลี่ยมทองใช่ครับณตอนนั้น
ครับ ก็ถือว่าแรงละ แต่ตอนนี้หาไม่ได้แล้วราคานี้
7,000 กว่าบาท ใช่ครับไม่ได้แล้ว
ตั้งแต่ห้อยองค์นี้แล้วเป็นยังไงฮะ
ถ้าสวยๆก็ดีมาตลอด
ครับ
ก็ดีมาตลอดแล้วก็หาเลยที่เป็นวัตถุมงคลผมเก็บหมดช่วงหลังน่าจะเห็นผมในโพสต์ก็ผมก็จะโพสต์ลงไปเรื่อยถ้าผมได้มาผมก็จะโพสต์แต่ส่วนมากผมจะเก็บแล้วส่วนใหญ่ไม่ค่อยขาย
ถึงว่าใน ถึงว่า ในกลุ่มจะเห็นคุณเสือฮอนด้าเนี่ย
ครับ
เข้าไป เคาะประมูลไอ้สิ่งที่หายากๆหรือว่าสวยๆเด็ดๆของหลวงปู่ประจำแสดงว่า
ครับ ครับ ใช่ครับ
คุณเสือเนี่ยศรัทธาอย่างมาก
ใช่ครับก็
ปัจจุบันก็
ก็
เก็บ
เรื่อยๆแต่ส่วนมากเข้าแล้วไม่ค่อยออกเข้ายาวออกน้อย
<laughs> ศรัทธาจริงๆว่างั้นเถอะ
ใช่ครับแต่ถ้ามีก็มีน้องๆแบ่งบ้างก็ให้แต่ว่าจะให้เป็นก็ถ้าไหนแบ่งได้ก็ให้แต่ถ้าหลักๆที่เก็บพิเศษพิเศษก็จะไม่ออกเก็บอย่างครับ
มั่นใจ อืม ไม่ออกเลย อืม
ก็นั่นแหละครับก็ตลอดยันทุกวันนี้ก็ห้อย
นอกจาก ประสบการณ์เรื่องเมตตาแล้วเรื่องแล้วก็ล่าสุดลงรถลงน้ำแล้วเนี่ยมีก่อนหน้านั้นมีอะไรไหมฮะ
ครับ ก่อนนั้นถ้าหมายถึงเรื่องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือเวลาไปเจรจาเรื่องการงานหรือที่ต่อทำธุรกิจหรืออะไรเงี้ยก็จะราบรื่นตลอด
ครับ อื
หรือแบบเราไป
ม
อย่าง ไปติดต่องาน ก็คือแบบมันคิวเยอะแต่มีครั้งหนึ่ง ผมเอา ตอนนั้นก็พอนั้นก็มีลูกผมก็ห้อยตลอดแล้วก็ จะไปแจ้งเกิดแล้วเขารอคิวเยอะก่อนออกจากบ้านผมก็อาราธนาผมก็ห้อยเหรียญเนี้ยอาราธนาบอกว่าหลวงปู่เพราะตอนลูกสาว
ครับ
ลูกที่อยู่ในท้องลูกสาวก่อนจะคลอดผมก็ไปให้ไปฝากตัวเป็นศิษย์พอไปไหว้หลวงปู่ก็เลยบอกว่า อะไรนะ หลวงปู่วันนี้จะไปแจ้งเกิดไอ้ลูกสาววีนา
ครับ
ขอให้ไปติดต่อให้กลับบ้านเร็วๆนะจะได้กลับมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเพราะว่าถ้าไปแจ้งเกิดไปทำอะไรเรื่องเอกสารนะมันนานไปอำเภอเพราะเด็กมันคิวมันเยอะเพราะช่วงนั้นที่ไปก็คือเด็ก7 ขวบเขาให้ทำบัตรประชาชนแล้ว พออยู่ดีไปถึงปุ๊บไปกับพ่อตา
ครับ
อะไรนะประหลัดเลยอยู่ดีเขาเรียกเข้าไปเฉยผมมาทำอะไรบอกมาแจ้งทะเบียนใบเกิดมาแจ้ง
อืม
ใบเกิดลูกสาวเอาเข้าทะเบียนมาอยู่ดีเขาก็เรียกเข้าไปทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บคนอื่นนั่งรอแถวยาวเป็น10-20 คน ไปไม่ถึง20 นาทีกลับบ้านเลยเขาก็งงเขาบอกว่ารู้จักประหลัดบอกไม่รู้จัก
อืม <chuckles>
เฮ้ยแล้วทำไมมาก่อนไม่ทำก่อนแล้วก็กลับบ้าน
เนาะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา
ใช่ครับแล้วก็กลับบ้านไปเลี้ยงลูก
อะไรก็สะดวก
แล้วก็เร็วแล้วก็หลายๆครั้งครับอะไรประเภทนี้ก็จะตลอด
อืม
ประมาณนี้ครับ
แสดงว่าคุณเสือนี่ ชอบเหรียญให้ลาภคุ้มภัยนี้เป็นพิเศษ
เพราะอย่างที่ถ้าเห็นในคลิปหรือในโพสต์ที่ผมส่วนมากผมจะให้ลาภคุ้มภัยนี่กับ ที่กับตัวผมนะ
ครับ
ผมจะ รุ่นนี้ตลอด
อืม
ให้ลาภคุ้มภัยหลังเหรียญ ผมจะถ้าพระหลวงปู่ดีทุกรุ่นครับแต่ถ้าเป็นตัวผมส่วนหลักผมจะเป็นตระกูลเหรียญไข่ไม่เล็กก็ใหญ่
ครับ อื มครับ
แต่ถ้าเหรียญนี้ติดตัวตลอดถึงจะมีหลายแบบหลายรุ่นแต่เหรียญนี้จะติดตัวตลอด
ก็เห็นว่าเก็บไข่เล็กไข่ใหญ่เยอะมาก
ครับ ก็ตอนนี้ก็เน้นสวยๆครับ
สวยๆเอาสวยๆเนาะ
เอาสวยๆครับแต่ก็ไม่ก็พอเหลืออยู่แต่ว่าจะเป็นสวยๆ
ประสบการณ์เนี่ยเรื่องเป็นเรื่องจริงซึ่งเป็นชีวิตจริงๆ
เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับ
เรื่องประสบการณ์ตรงจากคุณเสือเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าผมก็มาเผยแผ่ในน้องที่ทำงานเพราะน้องๆก็ นับถือวัตถุมงคลหลวงปู่เยอะ
นิดหนึ่งนะคุณเสือ ทำงานอยู่ที่ Honda สระบุรี
ใช่ครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรนะครับ
คุณธนงอ่อนนาครับ
คุณธนงอ่อนนาตัวจริงถึงจริงเนาะในเป็นพนักงาน
เสียงจริงครับเสียงจริงครับ
ไม่ได้แบบโอ
อยู่นี่แน่นอนครั้บ <laughs> เพราะว่าโปรไฟล์ผมชัดเจน
<laughs> โอเคโอเคยังไงขอบคุณมากนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับน้องๆในกลุ่มชมรมศิษย์หลวงพ่อย้อยนะครับขอบคุณมากครับ
ก็จะได้ตลอด ครับ ครับ ครับ